นึกว่าหน่อไม้
ตะไคร้แม่นบ่
แต่ว่าขอให้มีอ้ายก็พอนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่บ่าวแดงเด้อจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังให้กินเนาะ
แกงหน่อไม้ใส่หอยหอมค่ะพี่น้อง
ก่อนสิมากินกะขออนุญาตนะครับผม FC น้องหมวยเด้อเพิ่นถามหาหลายบางเทื่อก็ถามในคลิปบ่าวไอ้คลิปบ่าวแดงบางเทื่อก็ถามกับน้องหมวย มาแล้วมาแล้วมื้อนี้พี่น้องมากับเมนูแซ่บๆมื้อนี้ครับ
หอมผักกะแยงเนาะ
หอมแฮง
อ่ะจัดเลย
เห็ดเพาะอ่อนๆเลย
แกงใส่เห็ดเพาะนำจ้ะ
โอ้ยหอยหอมก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
แม่น
พูดอะ
มาเด้อจ้ะพี่น้อง
ให้พี่ให้น้องเบิ่งหอยหอมก่อนโอ้ยเขาฮ้องไอ้หยังไอ้แข็งๆนะพี่น้องเหนียวๆบ่
แซ่บๆนำกัน น้ำข้นๆ
ข้น
ขะแหนงหน่อไม้กะมีขายเด้อค่ะพี่น้อง
ๆ
ยังไม่ได้กินเลย
นี่ขะแหนงหน่อไม้น้องหมวยบ่
ใช่
อยากเข้ามาอีกครับ
แซ่บแกงใหม่ๆหอนๆค่ะพี่น้อง
นั่นครับ บ่ผิดหวังเลยแบบนี้ ย่านอย่างเดียวอ้ายเดี๋ยวนี้นะ
ย่านหยัง
พี่นะ
ย่านหยัง
ย่านราคาสินสอดแพงอะไรเฮ็ดกินแซ่บปานนี้
โอ้ย มันเข้ากันบ่
เข้ากันที่สุดผักพายกับแกงหน่อไม้นี่ครับสำหรับบ่าวแดงนี่ขะแยงมึงเนี่ยพี่น้องใหม่ๆสดๆได้ครับ
แซ่บหอมเฮ็ดน้ำข้นๆค่ะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อ
ต้องแบบนี้แหละบอกในงามครับ งามคือเจ้าของคนแกงเลยเนาะ
หยอดเก่ง แล้วพี่น้องเห็นผักบ่เห็นผัก ขะแหนงออกไม้อ่อนพากินพาแซ่บ1ถุง250 กรัม 70 บาทค่ะพี่น้อง
อ่อนเลยรีพี่น้อง เอาไปต้มน้อยๆหนึ่งกินได้เลยครับ
แซ่บ
จี้กับน้องหมวยอีกก่อนจักหน้อยอุ๊บอ่ะ
ได้บ่
น้องหมวยขยับเข้ามาอีกครับ โอเคมัน
เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เป็นไรครับ อยากให้พี่น้องเพิ่นเห็นหน้าน้องหมวยเต็มๆเฟรมนะมาขออนุญาตจิ้มหอยหอมก่อนครับ โอ้โห
โอ้ หน่วยใหญ่ๆ เลย
อึ๊บ เอาออกเอง <laughs> ให้น้องหมวยเพิ่นก่อนครับ หอยหอมพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเกล็ดหน้าเพิ่นออกก่อน
พี่น้อง แซ่บแฮง หอมกลิ่นผักกะแยงมาแบบคิดฮอดยามแบบว่าดำนานะ
ช่วงนี้แหละเนาะ ใกล้แล้ว เห็ดเผาะครับ ก็ได้กับพี่นะครับ เบิ่งดอกนี้น้องหมวย ใหญ่แฮงเนาะ ใหญ่แต่ว่าอ่อนนะครับพี่น้อง
เห็ดเผาะต้องฟ้าวกินพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวดนไปเพิ่นออกมาอยู่แต่เพิ่นจะแก่ค่ะพี่น้อง
ป๊า หอยเนาะ
เอามาหลายมื้อแล้วเด้
เนาะ ป๊า อ้วนครับพี่น้อง อ่ะ น้องหมวยเอาอีก
เอาพี่กิน
อ่ะ เอาอีกหน่อยนึง
กินแล้วไง
อ่ะ พี่จิ้มมาอีก เดี๋ยวพี่จะจิ้มต่อ
โทษเด้อ
นี่ แซ่บของแท้พี่น้อง บ่แม่นหยังดอกครับ ที่บางเทื่อไอ้บ่าวแดงอาจจะจิ้มถนัดกว่าน้องเพิ่นนะครับ น้องหมวยก็จิ้มเป็นอยู่ ถ้าคนจิ้มบ่เป็นนะมันจะขาด มึงนี้อ้วนคักหอยครับ
อยากจิ้มให้หนูก็บอก
อร่อยจริง พี่จิ้มให้ตลอดชีวิตได้ไหม
ได้ หอยหอมบ่ต้องต้มดนเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำเดือด 3 ถึง 5 นาทีครับ ข้ามฟากก่อน มันงาม
ป๊าดพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ อวบๆ เลยค่ะ
แม่นครับคุณนะ แต่ละแนง
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าจิ้มเองบ่ได้บ่ <laughs> จิ้มได้อยู่ค่ะพี่น้อง พี่บ่าวแดงเพิ่นอยากจิ้มให้หมวย
จิ้มให้น้องเพิ่นครับ เขาเป็นสุภาพบุรุษ เราต้องให้สุภาพสตรีกินก่อน
ต้องหมุนตามอันนี้แม่นบ่
หมุนตามรอบหอยครับ
หมวยว่ามันสิขาดได้นี่ตัวนี้
หมวย น้องหมวยบ่หมุน
หมุนจังใด
เดี๋ยวพี่จะเฮ็ดให้ นี่ อ่ะ จับ จับ ปึ๊บ นี่นะ หมุนเข้าตัวหาหัวนะ หมุนมาทางโต ปึ๊ด นี่
โอ้ เห็นบ่ ออกเลย
ครับ บ่ออกอยู่อุบลนี่แหละ ออกบ่ฮอดเลยเนาะ
โอ้ พี่น้องนี่จ้ะ
อ้าว ยังบ่ได้ชนหอยเลย นี่
อันนี้พี่บ่าวแดงเอามาจากมุกเด้อค่ะพี่น้อง หอยหอม หอยทากภูเขา แซ่บจ้ะพี่น้อง
พี่น้องถามหลายๆ นะครับผม
ว่า
บ่าวแดงก็ซื้อมากินคือกันครับพี่น้อง
โอ้ พุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง ควันอายห่างๆ เลย ฮ้อนๆ
กลิ่นหอมๆ ผักขะแยง
แกงเต็มถาดพี่น้อง
คือใส่กินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยเนาะ แบบนี้เนาะ เครื่องมันครบพี่น้อง แซ่บๆ เย็นเข้ามาอีกครับ แบบนั้นนะ
บ่หลุดเฟรม บ่หลุดเฟรม ได้อยู่ เห็ดเผาะกะยำกรุบๆ พี่บ่าวแดงเพิ่นเน้นกับเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงเย็น เน้นกับ ไม่เน้นข้าว
เอาโลด เดี๋ยวพี่จิ้มเอา
ขอบคุณค่ะ
ครับ หอยหอมนี่มันบ่ขมนะครับพี่น้อง ถามน้องหมวยอะ รสชาติหอยหอม แซ่บ
ยำกรุบๆ พี่น้อง
กรุบๆ
หอมอ่อนๆ จืดๆ
แม่น
แต่ว่ากินกับอัน เอามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าเอามาแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง
แม่นครับ งาม
ๆ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง กระดาษ
เช็ดดูแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาจับหอยจิ้มเนาะ น้องหมวยเนาะ มาพี่น้องมา นึกว่าหน่อไม้
ตะไคร้มันเนาะ สีมันคือกันพี่น้อง
หอมเลยไปเลยครับ
ตกใจมัน
จักหน่วยใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง ไม่จิ้มจนงอนะครับ
โอ้ พี่บ่าวแดงจิ้มอันนี้แห้งได้ทุกหน่วยเลย แบบมันออกเบิดทุกหน่วยนะ
คุยใส่ไอ้ สดใส่กับน้ำหน่อไม้น้องหมวย ค่อยแซ่บ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ใส่หน่อไม้ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งกับเอาเห็ดใส่ เอาบักอึใส่ เต็มหม้อเลยพี่น้อง
ได้หลายเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
หน่อไม้หนึ่งถุงที่น้องหมวยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าแกงแล้วได้เต็มหม้อเลย
ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปนำ มันจั่งแซ่บค่ะพี่น้อง ตะไคร้ <laughs> นึกว่าหน่อไม้ให้กัน
ระวังนะ อ่ะ เอาเกล็ดออกครับ
เอาเลย เอาเลย
เอาเลยน้องหมวย เดี๋ยวพี่เอาหน่วยนี้
ไม่เป็นไร
ปึ๊บ มา เอายากเลยพี่น้อง
มักหลาย <coughs> ใส่ผักกะแยงมันหอม
มันหอม
ต้มกบจั่งซี้ มักๆ ใส่ผักกะแยง
ขอซดเบิ่งผักขะแยงก่อนครับ
ภาษากลาง ใบอีออมหรือเปล่า แต่ว่าหมวยเคยไปอยู่สุรินทร์ เขาเอิ้นใบอีออมพี่น้อง ผักกะแยง
ภาษากลางก็บ่แม่นขะแยงเลยบ่
ไม่แน่ใจ แต่ว่าคนสุรินทร์เขาเอิ้นใบอีออมนะ ส่วนมากในตัวเมืองเขาก็จะเว้าภาษากลางนะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
หอย อ่ะ ชนนะ ของน้องหมวย
เดี๋ยว
ชนหอย เอาเกล็ดออกก่อนครับ ตึ้ง
หอยอ้วนแฮงพี่น้อง อวบมาก
อวบแฮงครับหอย พี่จะบอก คือที่สุดของที่สุดแล้ว ถ้าไผได้กินแกงหน่อไม้ใส่หอยหอม แม่น แซ่บ
เห็นแม่พี่บ่าวแดงเพิ่นแกงใส่นะพี่น้อง
ครับ
ก็เลยลองแกงมึง
พี่น้องผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นจะรู้ดี
แม่นบ่ แต่ว่าแถวนี้บ่มีเด้หอยหอม อันนี้บ่าวแดงเอามาจากมุกเด้อค่ะพี่น้อง อุบลน่ะมีอยู่ แต่ว่ามีอยู่ทางบุญทลีพุ้นนะ
แต่ว่าบ่ได้มีโซนทางบ้านน้องหมวยอยู่
แม่นค่ะ มีทางช่องตาอูพุ้น
หอยบ่มีก็บ่เป็นหยังอยู่ แต่ว่าขอให้มีอ้ายก็พอนะ
ยอดอีกหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะ
อ่อนๆ เห็ดอะ ซิมบ่ได้พี่น้อง ไปซื้อเห็ดเผาะครับ กินสดๆ เลยครับ ซิมว่ามันอ่อนแท้บ่ <laughs> แต่ว่าบ่แนะนำให้กินหลายครับ
แม่นอยู่ เขาว่ากินหลายท้องอืด
ท้องอืด ภาษาอีสานว่ายึงท้อง
ยึง แถวนี้ก็ <coughs> ราคาลดแล้วเด้พี่น้อง เห็ดเผาะ
ออกหลายแล้วเนาะ
เหลือโลละ 250 จิ้มเบิ่งมันจะออกบ่
ออก
เห็ด อยากเอาออกยากอยู่เด้อพี่น้อง
มันมื่นนำ มื่นไอ้น้ำ
น้ำแกงนี่บ่
น้ำแกง
โอ้ ได้แล้ว
หมุน เออ นั่นแหละครับนั่นแหละ
ได้แล้วจ้า
นั่นแหละ
นี่ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย
ผู้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็จิ้มบ่เป็นนะครับพี่น้อง อันนี้คือบ่าวแดงนะเคยกิน แต่ว่าน้องหมวยจิ้มออกได้ขนาดนี้ก็คือว่าเก่งละ เพราะว่าเพิ่นหากะเคยได้มากินตอนบ่าวแดงพาเพิ่นกินนี่ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าบ่อยากกินปานใด แต่เพิ่นย้านมันขมคือหอยเดื่อนะครับ เพิ่นว่า บอกว่าบ่ขมหอยอันนี้ โก่งเลยไหม ฮะ เบิ่งอีกจักอันดู ไหม้จนงอ เออ ได้การ เอาอีกปะ
เอาเลย
อ่ะ เกลือกก่อน
พี่น้อง
เกลือกกับน้ำแกงก่อนพี่น้อง โอ้ย คำเลยมะ
น้ำข้นดีแฮง แกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบือ หม้อบักใหญ่หนึ่งเด้นี่
เบิด เบิดได้นี่พี่น้องนะ อันนี้มันเป็นตะไคร้นะครับ มันบ่แม่นแหนงหน่อไม้นะพี่น้อง เหลือหอยสี่ห้าหน่วยไว้ค่อยจิ้มกินทีหลัง คันสินั่งจิ้มกินอยู่นี่ก็ย้านมันยาวโพดเนาะพี่น้อง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้แกงหน่อไม้เมนูคิดถึงบ้านเนาะค่ะ ครับ ใส่หอยหอมมาสู่พี่บ่าวแดงกิน
ครับ
กะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้หมวยและกะบ่าวแดงไปเลยเด้อค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ